โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมมาละเมื่อกี้ก็เป็นการใส่เสื้อผ้านะครับผมนะเพื่อที่ว่าจะเตรียมตัวไปทำรถของน้องไอซ์นะครับผมและคลิปนี้ผมมีความสุขมากๆและคลิปนี้ผมอยากให้ทุกคนมีความสุขไปกับผมนะครับในการที่คนชอบทำรถทำอะไรเนี่ยนะครับแล้ววันนี้เราจะทำอะไรบ้างก็รออะไรอะไรน้องอ่ะสั่งไปแล้วนะครับผมแต่อะไรน้องเนี่ยยังไม่มานะครับผมรถของไอซ์เนี่ยตอนนี้รถของน้องมาจอดที่บ้านแล้วนะครับแล้ววันนี้เราจะรื้อทุกอย่างนะครับผมที่รื้อได้แล้วก็ถ้ามีเวลาเนี่ยก็จะล้างให้น้องด้วยแล้วก็จอดเก็บซีลเก็บไว้นะครับผมนะเพื่อรออะไรมาแต่อย่างแรกเลยผมจะรื้อชุดธงชุดสีออกทั้งหมดแล้วก็สายฟงสายไฟเนี่ยก็มีอีกปัญหาหนึ่งก็คือรถของน้องเนี่ยสตาร์ทไม่ติดก็ไม่รู้ว่ามันเป็นที่เบ้ากุญแจหรือเป็นที่แบตหรือเป็นที่สายไฟขาดในหรืออะไรยังไงเราต้องรื้อทุกๆอย่างออกก่อนนะครับผมนะไว้เจอกันหน้าบ้านไป เตรียมพร้อมแล้วนะครับผมที่จะรื้อรถของไอ้สับปะรังเคไอ้เรือนตัวนี้นะครับที่มันไปชนตูดท้ายรถถ้าเป็นรถสิบล้อเนี่ยมันคอหักไปแล้วผมบอกให้ดีนะที่เป็นรถตู้วันนี้เนี่ยเรามารื้อกัน ไอ้ รถ อันนี้นะครับผมไอ้ของเนี้ยตอนแรกอะผมจะไปซื้อนะครับเป็นเหมือนกับว่าหญ้าเทียมที่ผมปูให้รถจอดนะครับผมแต่ว่าตอนเนี้ยไอ้ของพวกเนี้ยมันไม่ไม่ต้องระวังอะไรแล้วเดี๋ยวก็ตอนอารมณ์อะไรมาเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปซื้อมาเพื่อว่าเอามาวางแล้วประกอบเข้าไปแล้วตอนนี้ผมก็จะรื้อชุดตรงชุดสีออกให้หมดก่อนว่ามาดูกันว่าจะทำอะไรต่อตอนนี้เราต้องรื้อก่อนพวกพักทงพักเท้าเอาอะไรออกให้หมดก่อนนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องติดค้างอะไรตรงนี้แล้วก็รอประกอบอย่างเดียวนะครับผมนะชุดหน้าเนี่ยเราค่อยไล่ๆไปเรื่อยๆนะครับไปรื้อกัน โอเคครับใส่ถุงมือให้เรียบร้อยนะครับผมนะใส่เพราะว่าอะไรเพื่อป้องกันมือของเรานะครับผมหนังมือของเรามันไม่ใช่เรื่องเล่นๆที่เพื่อนจะหายได้ง่ายๆนะครับผมนะเพราะว่าถ้ามันโดนหรือโดนอะไรคมๆเนี่ยมันจะโดนถุงมือก่อนหรือถุงมือยางก่อนมันจะได้ไม่ถึงเนื้อเรานะครับผมแล้วมันก็จะไปเจ็บปวดกันอีกใส่ใส่ไปเถอะถุงมือมันจะได้ดีนะครับผมไปหรือ
โอ้อะไรวะนะ
ผีบ้าเลย นี่ครับน็อตพวกนี้นะครับเราต้องเก็บไว้ให้มันนะครับผมเพื่อว่าเราจะไปประกอบอะไรต่อก็แล้วแต่นะครับผมแต่ว่าตอนนี้เราลื้อไปเรื่อยๆ
เหี้ยอะไรของมันวะ มึงบ้าเปล่าวะไอ้ชายมึงคิดว่ามึงเจ๋งเหรอ
ไม่เจ๋งหรอก แต่กูเปรี้ยว อะไรทำไม ไม่มีปัญหาอะไรกูนะ เนี่ยไม่ต้องไปบำรุงดูแลรักษามันเพราะว่าไอ้ชุดสีพวกนี้มันใช้ไม่ได้แล้วนะผม มันว่าแบบ มันทิ้งมั้งใครจะเอาก็เอาไปเลย นะไปติดต่อถามมันดูว่ามันจะขายไหม ทิ้ง <laughs> ร่วง ชิ้นหลังนะครับชิ้นหลังหลุดออกมาแล้ว เอาไปเก็บ โอเคครับเรามาดูด้านในนะครับผมนะพวกนี้เรารื้อออกหมดแล้วนะครับผมชุดทรงชุดสีนะครับผมแล้วก็เหลือจะล้างละทีนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมแล้วก็พวกนี้นะครับผมจะเก็บให้มันหมดเลยนะครับก็จะเป็นพวกกล่องแล้วก็เนี่ยกล่องเนี่ยผมจะเก็บไว้ในใต้ U-box นะครับผมหรือใน U-box เลยนะแล้วก็พวกรีเลย์ปั๊มติ๊กเนี่ยก็จะเก็บให้มันเลยนะครับผมนะเก็บให้มันไปอยู่ใน U-box เลยเพื่อที่ว่าอยู่ในการ service หรือว่าตัวกล่องเป็นอะไรแล้วก็จะรีมง remap เนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ใน U-box เลยนะครับผมจะเจาะ U-box เดี๋ยวรอ U-box มานะครับผมแล้วก็สายฟงสายไฟเนี่ยเดี๋ยวย้ำหัวให้ใหม่หมดเลยแล้วก็ตอนนี้อย่างที่บอกว่ามันมีปัญหาว่า ไอ้เป้ากุญแจมันพังหรือเปล่าหรือมันเป็นอะไรหรือเปล่าตอนเนี้ยนะผมมันไม่ยากนะครับผมไอ้ลูกเนี้ยเดี๋ยวค่อยไล่อีกทีนึงไม่รู้ว่าไอ้ตัวเบ้ากุญแจมันพังหรือเปล่า นะเดี๋ยวค่อยไล่เพราะว่าตอนนี้รถมันสตาร์ทไม่ติดเดี๋ยวรอ U-box มาแล้วก็เอากล่องเอาเกึ่งเนี่ยใส่เข้าไปใน U-box แล้วก็ค่อยมาไล่กันอีกทีเพราะว่าทำตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมานะครับผมเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ค่อยเริ่มอะไรแค่ลองรื้อเฉยเดี๋ยวเครื่องเครื่องเนี่ยล้างให้หมดเลยแล้วก็สายโครงสายคลัตช์เนี่ยเดี๋ยวผมจะแกะออกมานะครับผมเพื่อที่ว่าเอาจะเอาน้ำมันหยอดนะครับผมนะเอาน้ำมันหยอดให้มันนุ่มๆนิ่มๆนะครับผมทำเหมือนรถผมเลยมันขอมาไอ้ไอ้มันขอมาแล้วกันแล้วก็ใส่ใส่ใส่คันเร่งเนี่ยมันเปิดเดี๋ยวผมจัดให้เนี่ยนิ่มๆเลยแต่เราลื้อออกมาแล้วก็หยอดน้ำมันกันนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีหยอดน้ำมันว่าทำยังไงทำไมรถผมถึงประกับลงลื่นนะครับเดี๋ยวทำให้ดูแล้วก็นำไปใช้กันนะนะครับใครที่ทำรถหลายๆคนอาจจะรู้แล้วแหละแต่ว่าผมจะบอกคนที่ยังไม่รู้เดี๋ยวจัดให้นะครับผมโอเคเดี๋ยวมาลื้อกันต่อว่าจะเอาอันไหนออกอีกดีบ้าง นี่ทุกคนดูนี่มันชนไอ้นี่พับเลยอะดูดิ พับแบบพับลงไปเลยอะ เนี่ยปัญหามันอยู่ตรงเนี้ยมันจะเอาออกยังไงวะเนี่ยเพราะว่าเราจะใช้สายคลัตช์นี้นะครับผมเพราะว่ามันซื้อมาใหม่เนาะ ใหม่แล้วทำไมสภาพมันเป็นอย่างนี้วะ นี่แต่เราต้องเอาออกให้ได้ เราใจช่วยกัน งัดกัน หลุดไปแล้วหนึ่งอัน อะไรไม่รู้หลุด ใช้ไม่ได้อันเนี้ยมันต้องพังพังหมด พลังทำลายล้างงัดกัน โอ้ย เรียบร้อยทุกคนหลุดแล้ว yes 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 โอเคเดี๋ยวอันนี้เราแพ็คเก็บไว้นะครับผมแล้วก็ไปหยอดน้ำมันให้มันลื่นๆอันนี้มันก็ลื่นแหละแต่ว่าการหยอดน้ำมันให้สายคลัตช์หรือว่าสายคันเร่งเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเพราะว่าเราจะได้ใช้น้ำมันเครื่องเนี่ยหล่อเลี้ยงมันด้วยนะครับผมนะให้มันเหนียวเหนียวหนึบๆแล้วลื่นๆนะครับผมนี่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะผมก็จำมา ไปลุยกันต่อ โอเคครับผม รื้อมาหมดทั้งคันแล้วนะครับผมนะตอนนี้ไม่มีอะไรเหลือแล้วนี่ผมลักถอดแต่มันด้วยเพราะว่ามึงต่อมาทำไมมันไม่มีอะไรใช้ได้เลยแต่มึงก็ไม่มี <laughs> ผมก็เลยถอดออกทิ้งแม่งเลยแล้วผมก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมนั้นที่เราจะรื้อรถคันนี้จนเสร็จสมบูรณ์แล้วก็คือเราต้องถอดพักเท้าอันเก่าออกครับแล้วแม่งมีน็อตอยู่แค่ตัวเดียวนะครับผมคือมันหลุดไปหมดเลยนี่น็อตตัวเดียวเห็นไหมนี่ตัวนั้นนะผมก็โยกให้ดู เนี่ยที่อยู่ได้ก็คือน็อตตัวเดียวนะพักเท้าตอนเนี้ย แล้วไม่รู้มันจะเอาออกปะเนี่ยนะครับเพราะว่าเราต้องเนี่ยแต่ไปตาบเกลียวให้มันอย่างที่บอกนะเพราะว่ารถมันเนี่ยเหมือนกับไอ้เขาเรียกอะไรแข็งอ่ะมันมันรูดนะครับผมมันขันจนมันรูดนะครับผมไม่ได้ทำนะอย่ามาว่าผมว่าทำผมขันรูดนะมันรูดออกมาเองเห็นไหมแล้วเราก็ต้องเอาไปทำให้มันนะครับผมมันขอมาแล้วก็จัดให้น้องมันแจมๆหน่อยโอเคเดี๋ยวเราถอดพักเท้ากันแล้วก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับผม เอ้ย ต่อไป เนี่ยตัวเดียวจริงๆนะทุกคน เนี่ยมีน็อตอยู่แค่ตัวเดียวเนี่ยดำๆเลยเนี่ย โอเคหลุดออกมาแล้วนะครับอันนี้เราเก็บเพื่อที่ว่าจะเอาอะไรไปทำต่อนะครับผม โอเคครับทุกคนวันนี้ก็มีเพียงประมาณนี้นะครับผมนะตอนแรกว่าจะล้างแหละจะล้างให้ทุกคนดูแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่าเครื่องมันเน่ามากสภาพนะครับผมคือน้ำมันเครื่องเกอะกังเต็มไปหมดเออแต่เก็บไว้ล้างทีเดียวดีกว่าเพราะว่าถ้าล้างเครื่องไปตอนนี้แล้วตรงอื่นไม่ได้ล้างพอกลับมาล้างโครงล้างอะไรอีกก็เดี๋ยวเละเหมือนเดิมแล้วก็รอให้มันสั่งไอ้น้ำยากระจัดคราบมาให้นะครับผมแล้วก็ล้างทีเดียวเลยให้มันจบๆไปเลยวันนี้ก็เดี๋ยวซีลเก็บเก็บไปก่อนนะเดี๋ยวซีลเก็บไปก่อนนะผมซีลเก็บแล้วก็รออะไรมาตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรมากแล้วรถมันนะล้างนิดหน่อยมันก็สะอาดแล้วมันก็เหมือนรถใหม่แล้วเดี๋ยวไล่ให้หมดเลยทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะแผงคอจะเปลี่ยนใหม่นะครับผมแผงคอเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เลยแต่ตอนนี้เราต้องเช็คแฮนด์ว่าแฮนด์เนี่ยเป็นอะไรไหมถ้าแฮนด์ไม่เป็นอะไรก็โชคดีไปนะผมแต่ว่าไม่มีรอยนะตั้งที่ดูมาก็แฮนด์ไม่มีรอยอะไรลองชุดหลังก็ปกติ นี่อืมเดี๋ยวไปเป่าหูมันให้เปลี่ยนโซ่ด้วยครับเป็นโซ่สี่หนึ่งห้าสเตอร์หน้าสี่หนึ่งห้าหลังสี่หนึ่งห้าแล้วก็ไล่เบอร์ไปนะครับผมมึงขี่ยังไงให้เหมือนรถคนแก่เนี่ยกูถามจริงเนี่ยโอ้โหน้ำมันเครื่องเกิดกลางเต็มไปหมดนะครับผมโอเคอันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวไปเอาเอาซีลก่อน เดี๋ยวถือพันซีลเก็บ นี่ครับทุกคนซีลเราเดี๋ยววันนี้เราพันซีลเก็บก่อนเพราะว่าเดี๋ยวรออะไรมาให้อะไรครบๆแล้วเราประกอบกันอีกทีนึง นะครับโอ้ย พันซีลเก็บไว้ก่อน ไปเริ่มพัน เออเออ เรียบร้อยอย่าพันมันเยอะเปลืองรถพันนี้ เฮ้ยมาไหนโอ้โหแค่พันซีก็เหนื่อยแล้วกู นี่ โอ้ ประมาณนี้ นะครับอืมไม่มีอะไรเข้าได้แล้วแหละ เดี๋ยวเอาเอาไปพันตรงปากแตกสักหน่อย บอกว่ากันนงกันน้ำกันอะไรเข้าไปทำรัง ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่รับชมจนจบนะครับก็ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเราจะมาทำอะไรต่อใน อี พี สาม ตอนนี้ก็เป็น อี พี สอง อี พี แรกเราถ่ายไปแล้วนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกัน อี พี หน้าว่าเป็นยังไงนะครับผมนะไปเอาไปเก็บ เข็นเข้าเข็นออกที่นี่โอ้ ไป